หมากูเหลือสองตัววะ สาก สากอะลูก เห็นสากไหม สาก สาก เอ้า กูหลงล็อกบ้านบ่วะ ข้าวสาก สาก อ้าว อีอ้วนเหี่ย ตอนเข้าสู่บ่เข้ามา สวย สาก เห็นสากไหมลูก
จักว่าหันไปไสบุ
เอาแล้วไปเยี่ยวไม่ได้กลับมาด้วยกันเหรอ อ้าว หมาเหี่ย ไปนำหามันดูเจ้า ออกมาดู ไม่ใช่มันอยู่ข้างบนป่ะ สาก มาดูดู ไม่ใช่วะ เอาละสู ขึ้น มันกลาง มันขึ้นบ่ได้ทางนี้นะ เสียเลยนี่ สาก เหี่ยวะ บ่มี เจ้าอย่าเยี่ยวนะ เจ้า อย่าเยี่ยว อย่าเยี่ยว ลงมาเร็ว ขึ้นมาเยี่ยวอย่างนี้นี่ ลงมา บ่เห็นเลยเนี่ย อ้าว หมาเหี่ยครับพี่น้อง นำหาเลยสู สูไปเยี่ยวจังได๋ สูบ่กลับมาพร้อมกัน สาก หาเลย บ่ซั่นถืกตีแท้ สู สูคือถิ่มจ้าถิ่มอ้วน ใจล็อกบ้านมาเนี่ย อย่ายุ่ง เอา สาก เหี่ยอีหลีเด้นี่ เห็นบ่สวย
บ่เห็นในทางนอกอะนะ
ออกไปหามันก่อน สาก ของเก่งแท้ๆ <laughs> สาก เขานำหามึงอยู่นะ ทางนี้ สาก มึงเขาว่าอยู่อย่างนี้นี่ ไป กลับที่ตัวเอง กูก็นำหาจนตาเปียก มา กลับ กลับไปนอน <laughs> กลับไปนอนห้องตัวเอง
กู
บ่ได้ บ่ได้ ไป มึงอย่าถิ่มทีมเวิร์กเนี่ย ลุกมา มันต้องถืกตีเด้ ลุกมา มา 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 มึงจะอยู่ดีเกินไปละ มา ลงมา ยัง สาก
ทีมเวิร์กกับทีมเวิร์ก
เจ้า มันอยู่นี่เจ้า เห็นแล้ว เขาเจ้า เขาสวย ออกมา ออกมา อ๋อ อีสากมันเหี่ยมาหัน แม่งนึกว่าแม่งปิดประตูลัดมันไว้
โอ้ย แม่ก็ตกใจกำลังเสียบ
บ่ มันอยู่นอนอยู่นำบักเก่ง
เออ แม่น แม่น
ฮะ
อีสากอยู่นำบักเก่ง มันเป็น
ก็อยู่นำบักเก่งหั่นล่ะ อย่าเพิ่ม เฮ้ย เข้าบ้าน อ้าว เจ้า สวย เจอแล้ว มานี่เร็ว เร็ว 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 อ๋อ เจอแล้ว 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 มันหนีหล่ะนี่นี่
อยู่ไส มันอยู่ไส มันอยู่ไส ป้าดอีหานี่หนีมาอยู่ผู้เดียวเนาะ โพดแล้ว ป้าโธ ลงมาจ้ะแม่
สาก มึงกลับห้องมึงกลับทินเดี๋ยวนี้ ออกมา
เอาอีหานี่มันก็ถิ่มทีมบอกว่าลงมาจ้ะแม่ ลงมา ลงไป โอ้หนีมานอนตัวเดียวครับ ลง กูขน้ำหาจนตาเปียกขอบคุณหลายๆนะที่เอามันไว้หมองนี่น่ะเก่ง
กลับแล้วไปลูก
โอ้หนีมาผู้เดียวเนาะ
เปิดแอร์เย็น
มาลงมา ลงมา
ไปเอิ้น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 
ลงมาให้หมดเลยมันขนมันเต็มที่นอนน่ะ ลงมา ลงได้ไหมน่ะมัน ลง สาก ลงมาลงมา
ไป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 
มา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 โอ้ย โอ้ ยห้ามทิมที่เมืองไหมล่ะ ไป เข้าห้อง มึงนี่เนาะบึกทายางมันหนด <laughs> อ้วนเนี่ย <laughs> จังไหนยายไม่ไหวล่ะเอาต้องหาหมาตัวไปดิตัวนึงเฮียตัวนึงกับเฮียไปดิโอ้